ស so, yeah. ួស្ដីជម្រាបសួរណាបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងយកអឺពាក្យអានអានអភាសាថៃឲ្យដើម្បីបងប្អូនចង់ចង់ដឹងថាអានធម្មិចមិនម៉េចណាហើយលើខ្ញុំមិនសរសេរសេងជាភាសាខ្មែរដាក់ក្នុងនឹងពីព្រោះថាវាមិនត្រូវនឹងសំឡេងដើមគេណាបានយ៉ាងខ្ញុំមិនសរសេរអញ្ចឹងចាប់ដើមបាទថាហាក់ថា รูปร่างกายเป็นตัวตนเราแท้นะครับอ่านว่าถ้าหากว่ารูปร่างกายเป็นตัวตนเราแท้นะปรทสันบารตเปลี่ยนกายคือเจียอัตภเพียบยงเป็ดนะเปลี่ยนเปรีท่านะครับปรสันหากระทบบา นะครับหากว่าประสันบายังเปลียนั้งใบเปียนั้งท้าหากว่ายังใบเปียนั้งวมขณีนะเปลี่ยนจำนงนะแต่ท้าปราสันบานะครับรูปนะรูปรูปนั่นคือรูปด้วยทำไมยังอย่างรูปร่างนะร่างเรียงกายกายยังรูปเรียงกายเป็นแปรบันใบเปียกาดเจีย ตัวให้แปรตามในเด็ดเปะนะ็นโกนๆน้องปร,ร,รมันใบเปียนสันมะผลกาดเจีาตัวนะจังเจียนะเจียตัวตนนะครับตัวตนนั่นคือตัวน้งอนงปลาขนมเจียสัตว์นะสัตว์โดยเจียไก่สองตัวนะครับไก่สองตัวหมายยังแปลธรรวมวันปีกบาลยนะนะครับ จังตัวน้่งแปลบอสัตว์ให้ตนน้งแปดขนมมันุษยิงพ้องให้ขนมปัวเตวดาปัวปัวเอปัวใบซปัวขมอยงั้แปดตนนะครับปลาแท้นะครับยิงเป็ดเราแปลไทยยิงแท้แปดเป็ดนะัต่อมาคือทาเมื่อนะเมื่อล่วงสู่ความ แก่เท่าชรานะครับเมื่อล่วงสู่ความแก่เท่าชาานะเมื่อล่วงสู่ความแก่เท่าชรานะหล,นะลวงลูกเชียนดอลเวจจุรีต่อมาต่อมาคือตานะฟ้าฟ้านะครับตาฟ้าหูหนวก หูหนวกเนื้อหนังเหี่ยวแห้งนะฟันโยกนะโยกอ่านว่าโยกนะครับฟันโยกคลอนเจ็บปวดเหล่านั้นนะอ่านตาฝ้าหูหนวกเนื้อหนังเหี่ยวแห้งฟันโยกคลอน เจ็บปวดเหล่านั้นนะครับตาฝ้าฝ้าก็คือพกสะรวังนะครับหูแปลตะเจี๋ยหนวกแปรถลองนะหูหนวกแปะถลองนะ,ะเจี๋ยถลองหนวกหนวกนะครับหนวกหูหนวก,นวกนะครับเนื้อแปรธะสั์หนังแปลใบเหี่ยวแห้งมินิระกชิริวิชรุ่นนะ จังเนื้อหนังนั้นมีอะไรใสดสบายจ้ะระดับยิ่งแปลสบายไปอย่างระบายอยู่ในสบายนะครับสบายจิ๋วจิ๋วิฟันปปะดับทมิงนะครับฟันทมิงโยกคลอนนะครับโยกคลอนนะโยคลอนแปลท่โทรงเกอร์นะครับตรงเกอร์โงเกอร์นะครับเจ็บปวดเจ็บแปลดชื้นะครับ ปวดชื่แดดเป็เมียนและขณะชื่โดยเฉพาะน้องอาจทำในการชื่อั้งปีปีเปียนั่งเบื่อชืโดยเฉพา์นึงยเฉพาปวดหัวชือกระบาลปวดตาชื่อพเนนะเจ็บทางร่างกายชืดังเออเดกายยังเจ็บนั้งปวดนั่งเบือแปลกไมแปลชือชืดนะครับอเจ็บปวดใบชือจับนะเปียดทั้งปีหนึ่ง บวกบวปนมงนี้แปลนทะ่าชื่อจับเหล่านั้นเตียงลนกเราก็จับบังคับได้ตามประสงค์ว่าอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้เราก็จับบังคับได้ตามประสงค์ว่าอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้นะครับเราแปลท้ายืงก็ ดยเปียนมาได้จากนะครับหนึ่งบังกอบนะบังคับบังกอบบานตามนะตามประสงค์บำนองว่าประดิษฐ์ยายากมเป็นอย่างนั้นการโดยชนะเป็นยากมเป็นอย่างนี้การโดยชนะ นี่เราบังคับไม่ได้ตามประสงค์เขาจะเจ็บจะไข้จะแก่จะตายนะครับนี่เราบังคับไม่ได้ตามประสงค์เขาจะเจ็บจะไข้จะแก่ จะตายนะนี่แปลนี้เยอะอเรายิออบางบับงคับบังกบไม่เมน็นได้บานตามตามโดนนยคนีประสงค์บ่มนองเขาเกจะหนึ่งเจ็บนะชื่อหนึ่งจะ 1นึ่งไขนะ่อันว่าไข่นะครับไม่โทนะไข่ประทะกรนนะจะนะครับจะจออะจะนะจะหนึ่งแก่นะครับแก่แก่น่ะสำเร็จใจแก่นะก่อแอแก่แก่เอ็แก่แก่จะจะหนึ่งตาย สลับนะครับตไตสมิงสลับตายทองนะเขาก็เป็นไปตามหน้าที่ของเขานะครับเกก็บำเพญตามกตัตตาปกกตนะตบบกเกย์นแปลถึงประโยคน์มองจังมองนะเกก็บำเพญตามกตัตตาปเกตตบบกเกนะครับเราหมดอำนาจที่จะบังคับบัญชาได้ เราหมดอำนาจที่จะบังคับบัญชาได้เราหมดอำนาจที่จะบังคับบัญชาได้นะครับเราหมดอำนาจที่จะบังคับบัญชาได้นะนะทำไมอยองแปได้เยืองเขียนอำนาจนะเราหมดอำนาจนะครับหมดอำนาจคือคเขียนอำนาจอ๋ออำนาจจ้ะเขียนอำนาจหนึ่งะหมดต้องแปแต่อ๋อ ให้ขมิ้นหรือแอดกระบาดเนี่ยนจังแต่ขมิ้นอ่อนาจที่นะที่จะบังคับบัญชาได้ยังแปลั้งไตรงประโยชน์ไตร่จรงเปียที่แปรได้จะแปรหนึ่งบังคับบังกบให้บัญชีบัญชาบัญชีบานบาสเนตรไตรจะตามประโยชน์เปียไทยนั่งแปละเยื้องขมิ้นอ่อนาจได้หนึ่งบังกบบัญชีบาน นะยังไปส่วนน้ำนะยังเปียนอำนาจเอาไว้หนึ่งมงกบบัญชียบานเมื่อนะครับเมื่อตายเราจะพาเอาไปสักสิ่งนะซักสิ่งซักอันก็ไม่ได้นะครับเมื่อตายเราจะพาเอาไปสักสิ่งสักอัน ก็ไม่ได้อ่ะญีจบประโยคเมื่อตายเราจะพาเอาไปสักสิ่งสักอันก็ไม่ได้นะครับมาดองเตสเมื่อตายเราจะพาเอาไปสักสิ่งสักอันก็ไม่ได้จึงญีตามเอ่อญีตามปัจจินิยะเกยจังบ่าวปูนเหมือนเหมือนญีน่ะกระแดดอะมาญายจ้ะนะญีตามตามปัจจินิยะตามวรรณวรรณยกบ่เกยจังหม่อง เมื่อตายเราจะพาเอาไปสักสิ่งสักอันก็ไม่ได้นะยังเมื่อตายเปิสลักยืงเ,าเรานะครับเราไปยืงจะหนึงนะหน่งนะเนึ่งจะพานอมนะครับนมโยกระตะเอานะครับเอาไปตื่นนะแต่มุ้ยกดก,ก็เหมือนบานนะไม่ได้ถ้า สักสิ่งสักอันก็ไม่ได้นะครับสักสิ่งสักอันมันมีแต่มุ้ยแต่ตีกบมาเดยนะยังไงแต่สูตรสับคือแต่มุ้ยกวดก็เหมืนบาสนี่สักสิ่งสักอันเนี่ยมันม่ไดทำแต่ตีก็มาเนี่ยต่อนะครับถ้าเป็นตัวตนของเราแล้วนะครับถ้าเป็นตัวตนของเราแล้ว ถ้าเป็นตัวตนของเราแล้วเราก็คงจะพาเอาไปได้เราก็คงจะพาเอาไปได้จังเย่จังปีเคลียร์นั่งนะจบค้อนี้ถ้าเป็นตัวตนของเราแล้วเราก็คงจะพาเอาไปได้นะครับถ้าเป็นตัวตนของเราแล้วเราก็คงจะ พาเอาไปได้นะครับถ้าเป็ดเบาร์เป็นเปนเรีตัวตนนะอัตตเพียตบตบอเยิงของเรานะครับแล้วหายเรานะครับเยิง <c oughs> นะครับถ้าบาร์เป็นเจียตัวตนอัตตเพียบนะครับอัตตเพียบของตบอยพว่เราเยิง หายนะแล้วเราเนะยืงก็คงนะก็นะครับก็ดีเยนคงจะนะครับกวงแต่พาแปรน้อมเอาแปรยกไปได้เตาบานนะถ้าเป็นตัวตนของเราแล้วเราก็คงจะพาเอาไปได้บาจีอัตภีรประตบอยยิงหายยิงก็กวงแต่ นมโยกเตาบานตามความปราถนาตามความปราดปราดถนาถนานะครับตามความปราถนานะตามไดรปราถนานะครับ